สวัสดีค่ะ แอดมินหนูน้อย สวัสดีเด้อค่ะเด้อ สวัสดีตอนบ่ายท่านผู้ชม ทันบ่น้อท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้แอดมินหนูน้อยมาสรุปรัฐบาลไทยให้พ่อพ่อแม่แม่ทุกท่านเด้อค่ะเด้อ เอาท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้มาสรุปรัฐบาลไทยกันเนาะค่ะเนาะ แต่ก่อนจะไปเบิ่งแนวทางท่านผู้ชม สำหรับท่านใดที่เข้ามาแล้ว อย่าลืมแอดมินหนูน้อยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังแรงใจให้ทางช่องนำแน่เด้อค่ะเด้อ พ่อพ่อแม่แม่ท่านใดที่บ่ทันเข้ากลุ่มท่านผู้ชม เข้ากลุ่มไลน์ฟรี ทัก ID ไลน์ NOO1599 นะคะ สำหรับไลน์นี่เป็นไลน์ส่วนตัวแอดมินหนูน้อยเด้อค่ะเด้อ หากท่านใดที่จะเข้ากลุ่มทักไลน์เข้าหาแอดมินหนูน้อยก่อนท่านผู้ชม หลังจากนั้นแอดมินหนูน้อยก็จะเชิญเข้ากลุ่มอีกเทื่อหนึ่งเด้อค่ะเด้อ ไลน์นี้เป็นไลน์ส่วนตัวแอดมินหนูน้อยนะคะ เอาท่านผู้ชมมาเบิ่งกันเลยเนาะค่ะเนาะ บ่ายแล้วท่านผู้ชม มาสา เมื่อคืนแอดมินหนูน้อยฝันดีอยู่เด้อค่ะเด้อ เอาเบิ่งทางเลขก่อนท่านผู้ชม ถ่ายคลิปจังฟังความฝันเนาะค่ะเนาะ รัฐบาลไทยท่านผู้ชม แอดมินหนูน้อย วางลงไปแล้วท่านผู้ชม คลิปนี้ก็สิเอามาให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ สรุปทุกสูตรท่านผู้ชม ทุกสูตร ทุกเซียน แล้วก็วิเคราะห์เบิ่งท่านผู้ชมว่าเป็นตามาบ่ ตัวใดเป็นตามา ชุดนี้ท่านผู้ชมมาครบบนล่าง 45380 เนี่ยท่านผู้ชม ส่วนมากเข้าหลายกว่าหลุดเด้อค่ะเด้อ โต 48 กับ 38 แอดมินหนูน้อยขีดแดงๆ ไว้นั่นก็คือมักเด้อค่ะเด้อ มักส่วนโตท่านผู้ชม คุณพ่อคุณแม่หาเลขเด่นมาเทียบเอาเด้อค่ะเด้อ ต่อมาอันนี้เป็นเลขฝันท่านผู้ชม เลขฝันแต่ว่าออกลาวพัฒนาไปสองรอบแล้ว อันนี้เป็นเลขฝันแอดมินหนูน้อยฝันแต่หลายมื้อแล้ว สายด่วนท่านใดบ่ทันเห็นท่านผู้ชม สายด่วน สายด่วนมักนำบ่ท่านผู้ชม แอดมินหนูน้อยมักสายด่วนก็คือ 93 เด้อค่ะเด้อ แอดมินหนูน้อยคิดว่าเลขงวดนี้ต้องมีเก้าท่านผู้ชม เพราะว่าเมื่อคืนแอดมินหนูน้อยฝันเห็นพ่อกับแม่เด้ท่านผู้ชม เดี๋ยวจังถ้าฟังความฝันเนาะค่ะเนาะ คุณพ่อคุณแม่แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะเด้อ สำหรับสายด่วนท่านผู้ชม แล้วก็คลิปนี้สิมีเปิดตัวอาจารย์อีกหนึ่งท่านเด้อค่ะเด้อ อาจารย์หวยรัฐบาลไทย ล่างอย่างเดียวท่านผู้ชม แอดมินหนูน้อยบ่มีเวลาเฮ็ดคลิปท่านผู้ชม หนูน้อยก็เลยเอามารวมในคลิปเดียวเลยเด้อค่ะเด้อ อันนี้หวยซองท่านผู้ชมได้มาสี่ซอง ทั้งหมดสี่ซองเด้อค่ะเด้อ คุณพ่อคุณแม่แคปหน้าจอเอาไปเลือกเบิ่งเด้อค่ะเด้อ หวยซองละ 5,000 นะคะ ต่อมา ใบนี้เป็นเลขล็อกเด้อค่ะเด้อ เลขล็อกรัฐบาลไทย ซึ่งแอดมินหนูน้อยได้วางลงในกลุ่มตั้งแต่เช้าแล้วล่ะท่านผู้ชม สำหรับแนวทางตัวเลข แต่ว่าแอดมินหนูน้อยบ่ทันได้มีเวลาอัดคลิปเนาะค่ะเนาะ ล็อกรัฐบาลไทยงวดที่ผ่านมานั่น 890 กับ 18 งวดนี้ล็อกรัฐบาลไทย 741 41 อัดล่าง 5115 เด้อท่านผู้ชม คุณพ่อคุณแม่แคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อ นี่ท่านผู้ชม อันนี้มาใหม่ มาใหม่รัฐบาลไทย พ่อได้ส่งให้แอดมินหนูน้อยวาง 2-3 มื้อนี่ล่ะท่านผู้ชม ก็เลยบ่ทันได้มีเวลามาลงคลิปเนาะค่ะเนาะ อาจารย์หวยลุ้นล้านนะคะ สำหรับใบนี้เนาะค่ะเนาะ อาจารย์มาใหม่ แอดมินหนูน้อยขอบคุณสำหรับแนวทางของอาจารย์เด้อค่ะเด้อ สำหรับแนวทางใบนี้ท่านผู้ชมของอาจารย์หวยลุ้นล้าน เพิ่นก็มีช่องของเพิ่นอยู่ท่านผู้ชม ทางช่อง YouTube พ่อๆ แม่ๆ เข้าไปกดติดตามอาจารย์ได้เลยเด้อค่ะเด้อ เป็นเลขเด่นล่างนะคะ ล่างเท่านั้นไม่เกี่ยวกับบน เลขเด่น 567 อาจารย์ว่าเลขเด่นเข้ามา 13 งวดติดแล้วเด้อค่ะเด้อ แต่ว่าเลขเด่นจับคู่บ่เข้า บัดที่นี่คุณพ่อคุณแม่ท่านใดที่มีเลขเด่นนะคะเนาะ เด่นล่างเด็ดๆ มาจับใส่กับของอาจารย์เบิ่งเด้อค่ะเด้อ หรือว่างวดนี้ก็เบิ่งไปก่อนท่านผู้ชม เพราะว่าเพิ่นมางวดแรกเด้อค่ะเด้อ เด่น 5 6 7 3 ตัวท่านผู้ชม เด่นล่างเท่านั้นนะคะ ล่างเท่านั้นไม่เกี่ยวกับบน เข้ามา 13 งวดติด เพิ่นว่าจังซั่นเด้อค่ะเด้อ ถ้าว่าเลขเด่นเพิ่นเข้าดี เลขจับคู่เพิ่นบ่เข้า ในนี่ก็บ่ต้องซื้อแล้วท่านผู้ชม เฮาก็เบิ่งแต่เลขเด่นเพิ่นเนาะค่ะเนาะ เอาจังใดงวดนี้ก็เบิ่งก่อนท่านผู้ชม เบิ่งเลข เบิ่งทางเลขของเพิ่นก่อนเนาะค่ะเนาะ พ่อจ่อยแอดมินหนูน้อยได้วางไปแล้วเด้อค่ะเด้อ วางให้แล้วนะคะ สำหรับพ่อจ่อยก็มาใหม่เหมือนกัน กะจอบซ่อมเบิ่งท่านผู้ชม แต่ละสำนักแต่ละท่านท่านผู้ชม เพราะว่าเฮายังบ่ทันได้เห็นทางเลขของเพิ่นอยู่เนาะค่ะเนาะ นี่ท่านผู้ชม มาที่นี่มาเบิงเลขเด่นติดบนล่างแอดมินหนูน้อย งวดนี้ได้เด่น 2 กับ 6 บัดที่นี่มาเบิงท่านผู้ชม แอดมินหนูน้อยสิเว้าสู่ฟัง นี่สถิติท่านผู้ชม สถิตินี่ ซ้ายมือนี่เด้อท่านผู้ชม คุณพ่อคุณแม่มาเบิงสถิติ ผู้ใดมัก 2 ผู้ใดมัก 6 สถิติ แต่ละงวดได้ 4 โต 4 โต 3 โต 4 โต 4 โต 3 โต 3 โต 3 โต เข้าเนาะค่ะเนาะ เข้า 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 เอามาวางงวดวันที่ 16 สิงหาท่านผู้ชม 16 สิงหา งวดนั้นงวดแรกบ่หือ งวดที่ 2 ท่านผู้ชม งวดที่ 2 นี่หลุด 4 โตนี่หลุดเลยท่านผู้ชม สี่ตัวไม่มีมาสักตัว บัดที่นี่งวด 1 กันยายน ได้สี่ตัวนะคะ 7435 เข้าไปโตหนึ่ง เข้าไปที่เด่น 4 บัดที่นี่งวดนี้ท่านผู้ชม บ่เคยได้จักเทื่อเด้ท่านผู้ชม เลขเด่นติดบนล่าง งวดนี้ได้เด่น 2 กับ 6 เป็นตามาอยู่บ่ท่านผู้ชม คุณพ่อคุณแม่ว่าจังใด ขนาดสี่โตยังหลุด สองโตบ่เป็นตาหลุดบ่ ท่านใดที่มัก 2 กับ 6 ท่านผู้ชม แต่ว่าตามสถิติแล้วกอดข้อกันได้เด้อค่ะเด้อ กอดข้อกันมาได้ บัดที่นี่ 2 กับ 6 นี่มันคือได้ 2 กับ 6 ท่านผู้ชม หากท่านใดที่ว่ามักเลขติด 2 เนาะค่ะเนาะ ติด 2 ติด 6 แอดมินคิดว่ามันบ่เป็นตามาไหมท่านผู้ชม มันคือบ่เป็นตามาแท้ บ่เคยได้สองตัวจักเทื่อเด้ท่านผู้ชม กะเบิ่งสถิติได้มาหยัง ท่านใดมัก 6 กะเบาไว้ ติด 2 กะเบาไว้เด้อค่ะเด้อ แอดมินหนูน้อยว่ามันบ่เป็นตามา แต่ว่าก็บ่รู้ละท่านผู้ชม เพราะว่ามันบ่เคยได้จักเทื่อแหมท่านผู้ชม มันก็บ่ทันได้รู้เนาะค่ะเนาะ พิจารณาเบิ่งท่านผู้ชม บัดที่นี่เลขครัวไทยแอดมินหนูน้อยก็มีเด้อท่านผู้ชม เอาคุณพ่อคุณแม่มาเบิ่งเลขครัวไทย เลขรัฐบาลไทยครัวไทยแอดมินหนูน้อย ทุกคลิปวิดีโอแอดมินหนูน้อยวางให้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ หากท่านใดที่ได้เลขเด่นเนาะค่ะเนาะ ก็มาเทียบใส่ครัวไทยแอดมินหนูน้อยนี่ท่านผู้ชม แอดมินหนูน้อยมัก 9 เด้อค่ะเด้อ งวดนี้แอดมินหนูน้อยมัก 9 แอดมินหนูน้อยสิเอา 39 69 89 79 เท่านี้ละท่านผู้ชม สำหรับเลขติดเก้านะ 39 69 79 89 นี่บ่ถิ่ม บัดที่นี่เลขติดหนึ่ง สายเข้าเจ้าให้มาเลขล่างได้ท่านผู้ชม 39 79 89 นั้นให้ติดบนเด้อค่ะเด้อ ให้ติดบนไว้ ติดบนเน้นบนกันล่าง บัดที่นี่ติดหนึ่งให้เน้นล่างกันบน สิเป็นจังสั่นเด้อท่านผู้ชม ก็จะมี 17 15 12 เท่านี้ตัวท่านผู้ชม 13 คือบ่มักแท้ท่านผู้ชม สิมาอยู่บ่ 3 ดับล่างเด้อท่านผู้ชม ตามสถิติแล้วเนาะค่ะเนาะ 17 15 12 แล้วก็ 61 อยู่พี้เด้อท่านผู้ชม 61 หม่องนี้มาได้แต่ว่าเปอร์เซ็นต์มาหน่อยเด้อค่ะเด้อ หม่องนี้มาได้แต่ว่าเปอร์เซ็นต์มาหน่อย 61 นี่ก็มาได้ ตามหลักแล้วก็สิอยู่นี่ล่ะท่านผู้ชม สามล็อกนี่ล่ะ ต้องมีให้เห็นแน่นอนท่านผู้ชมในนี่ล่ะ บ่หนึ่งคู่ก็ต้องสองคู่ล่ะท่านผู้ชม แอดมินหนูน้อยคิดว่านะ บัดที่นี่ท่านใดที่ได้เลขเด่นมากะ กะมาจับใส่กับตารางนี่เด้อค่ะเด้อ ตารางนี่ล่ะท่านผู้ชม ท่านใดมักศูนย์ก็มี 40 60 70 ก็มีอยู่เด้อท่านผู้ชม 80 90 จังซี้ 05 นี่ก็มาได้แต่ว่าเปอร์เซ็นต์หน่อย ลิบหลีเด้อค่ะเด้อ ลิบหลี แต่ว่างวดที่ผ่านมาก็ออกอยู่นี่ล่ะท่านผู้ชม ตามสถิติแล้วหม่องนี้บ่ค่อยมาเด้อค่ะเด้อ บ่ค่อยมา ถ้าติดอยู่หม่องนี้ก็เบาไว้เด้อท่านผู้ชม ห้าคู่นี่ท่านผู้ชม ถ้าติดอยู่หม่องนี้ก็เบาไว้ 61 72 83 94 05 นี่ เบาไว้เด้อค่ะเด้อ เบาไว้ ในล็อกสามล็อกนี่ จัดหนักได้ท่านผู้ชม แต่ว่าเลือกเอาเด้อค่ะเด้อ เลือกคัดเอาท่านผู้ชม แอดมินหนูน้อยก็สิคัดเอา 17 39 39 นี่มักแฮงเด้อค่ะเด้อ มักแฮง แอดมินหนูน้อยฝันเห็นพ่อกับแม่ ฝันว่าจังซี่เด้อค่ะเด้อ แอดมินหนูน้อยฝันเห็นพ่อกับแม่ เมื่อคืนนี้ฝันเห็นพ่อกับแม่ แอดมินหนูน้อยก็ตีใส่เก้านั่นล่ะท่านผู้ชม เห็นพ่อกับแม่เนาะ ก็ต้องตีใส่เก้าแหมท่านผู้ชม พ่อกับแม่ ไปซื้อ ในความฝันนั่น ไปเฮ็ดเวียกนั่นล่ะท่านผู้ชม แต่ว่าในความฝันนั่น พ่อกับแม่ได้ไปซื้อน้ำมาให้หนูน้อยกิน เทิงกินน้ำเทิงกินข้าวเด้ท่านผู้ชม เมื่อคืนนี่ อิ่มอิ่มแซ่บแซ่บ กินอีหยังก็แซ่บหมด พ่อกับแม่ซื้อมาให้ เป็นน้ำใส่น้ำแข็งนี่แหละท่านผู้ชม แต่ว่าในแก้วน้ำนะ มันมีหมากลำไยไหมท่านผู้ชม มันมีหมากลำไย แล้วก็มีหมากแก้วมังกร จำได้เท่านี้ นอกนั้นจำบ่ได้ มันเป็นผลไม้ไหมท่านผู้ชม ในแก้ว แล้วก็มีน้ำแข็งนำ เพราะว่าเป็นน้ำหวาน พ่อซื้อมาให้ บัดทีนี้แอดมินหนูน้อยก็เลยเอามากิน เอามาดูดขึ้น ดูดขึ้นแล้ว หวานหวานท่านผู้ชม น้ำในแก้วนั้น เทิงหวานเทิงแซ่บ กินแซ่บแซ่บท่านผู้ชม เมื่อคืนนี่ แอดมินหนูน้อยฝันได้อยู่ได้กินเด้ท่านผู้ชม พ่อกับแม่ซื้อมาให้พร้อม บัดทีนี้ก็มัก 9 แอดมินหนูน้อยมักเลข 9 ก็เลยซื้อ 39 69 79 79 นี่มันตรงกับบ้านเลขที่แอดมินหนูน้อย บ้านเลขที่พ่อแอดมินหนูน้อยไหมท่านผู้ชม บ้านเลขที่ 179 ฝันเห็นพ่อเห็นแม่ ฝันเห็นได้กินข้าวกินน้ำ แสดงว่าสิมีโชคอยู่ดอกท่านผู้ชม เลขเข้าอยู่ดอก จักสิโตใด โตที่มักๆ นี่ก็ 39 มักสุดๆ ก็คือ 39 ท่านผู้ชม นอกนั้นก็สิกันไว้ 17 69 79 89 12 15 นี่ก็บ่ถิ่มเลยท่านผู้ชม แล้วก็ 61 คุณพ่อคุณแม่มักนำกะจัดเด้อค่ะเด้อ กะจัดเลยท่านผู้ชม มีเท่านี้ละท่านผู้ชม ความฝันแล้วกะแนวทางรัฐบาลไทย สรุปหมดเท่านี้เด้อค่ะเด้อ มื้อแลงนี่ก็ขอให้ได้เฮนำกันเด้อค่ะเด้อ สำหรับรัฐบาลไทยท่านผู้ชม เอา สำหรับท้ายคลิปนี้แอดมินหนูน้อยขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม ขอให้โชคให้หมานทุกทุกท่านเด้อค่ะเด้อ พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ